ถึงแล้วนะคะทุกคนร้าน Kiehl's สาขาแรกของโลกที่ New York City ค่ะ ตอนนี้นะคะแพรอยู่ที่ Third Avenue นะคะ ตัดกับ 13 and 14 Street นะคะ หาได้ง่ายมากๆเลยนะคะทุกคนแล้วก็เจอร้านของเราแล้วอยู่ตรงนี้เลย จะบอกว่าตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าทุกคนดูดิมันจะมีความแบบ original มากๆเลยนะทุกคนแล้วข้างหลังแพรนะคะ เป็นต้นแพรค่ะ ทั้งหมด 2 ต้นเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้เขาเรียกว่า Pear Tree Corner ค่ะ เป็นมุมต้นแพรที่บอกเลยว่าอยู่คู่กับร้าน Kiehl's ตรงนี้มานานมากๆแล้วค่ะ ทุกคนเดินเข้ามาครั้งแรกนะคะ จะเจอห้องอันนี้นะคะ เป็น small gallery นะคะ ที่บอกเล่าเรื่องราวความเป็นมา history ทั้งหมดของ Kiehl's เลยค่ะ ทุกคน Kiehl's ร้านนี้นะคะ มีมาตั้งแต่ 1851 วันนี้ก็คือ 170 ปีแล้วนะ คนจะบอกว่าร้านเขาแบบ keep things original มากนะคะ อย่างเช่นแบบพวก bookshelf อย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นรูปถ่ายนะคะ ที่บอกเล่าเรื่องราว นี่ ทุกคนร้านเขาตกแต่งแบบน่ารักมากเลยอะมันจะมีแบบกลิ่นอายของความดั้งเดิมนะคะ แล้วก็ผสมผสานกับความ modern ของวันนี้นะ แล้วก็แบบออกมาได้แบบน่ารักมาก นี่ค่ะทุกคนอันนี้ก็เป็นรูป history ของ Kiehl's นะคะ ผู้ก่อตั้งแล้วก็คนแรกก็คือจอห์น Kiehl's นั่นเองค่ะ ก็ได้เป็นแบบร้านนี้นะคะ ซึ่ง originally เนี่ยเขาเป็นร้านปรุงยานะคะ ก่อนที่จะมาเป็นร้าน skincare ที่โด่งดังทั่วโลกแบบนี้ค่ะ ซึ่งทุกคนจะเห็นแล้วนะคะว่าร้านเขาตกแต่งน่ารักมากจริงแบบเป็นธงเป็นมอเตอร์ไซค์นะ ซึ่งจริงๆแล้วทุกคนห้องนี้เป็นบล็อกที่ original มากนะคะ เป็นสาขาแรกของโลก คือเขายัง keep ทุกอย่างที่เหมือนเดิมมากๆ ดั้งเดิมมากๆ แล้วก็เขา expand ร้านนะคะ ให้ใหญ่ขึ้นทางนี้คนซึ่งแพรชอบตรงนี้มาก ตรง corner ตรงนี้นะคะ เขาจะเป็น virtual consultation นะคะ ซึ่งช่วงนี้นะคะเป็นโควิด -19 pandemic ใช่ไหมก็จะทำให้การเจอกันยากมากขึ้นนะคะ เขาก็เลยทำการ virtual นะคะ ก็คือผ่านคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ มาปรึกษาเรื่องผิวได้ใช่ไหมเพราะว่าการดูแลผิวนี่เราหยุดไม่ได้ถึงเราจะเป็นโควิด -19 นะคะทุกคน แล้วก็จะมีอันนี้ ตรงนี้เป็น corner ของรูป baby ทั้งหลายนะคะทุกคน เยอะมาก เพราะว่าจริงๆแล้ว Kiehl's เนี่ยมี skincare ที่ให้เด็กทารกใช้ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ทุกคนตรงนี้จะเป็น corner นะคะ ที่เป็นของเกี่ยวกับเด็กคือเด็กทารกใช้ได้เลยนะ เนี่ยเราก็จะมีเป็น face and body cream นะคะ มี hair and body wash ด้วย lip balm เนี่ยคือความ Kiehl's อะเขาจะแบบใช้ขวดที่ช่วยโลกมาก ๆ เลยนะคะ เขามีแคมเปญหลายแคมเปญที่แบบว่า save the world แล้วก็ give back to the society มากเลยนะ อย่างอันเนี้ยทำเป็นขวดกระดาษ เพื่อให้ง่ายต่อการย่อยสลายนะคะทุกคนนี่ แล้วก็แพรชอบแคมเปญของเขาอย่างหนึ่งมาก ๆ เลยก็คือ ตัวเนี้ยทำเป็น refill นะคะ โดยที่เราไม่ต้องซื้อขวดใหม่ ทุกคนและแคมเปญที่น่าสนใจสุดๆเลยนะคะ ที่ไทยตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะคะ ก็คืออันนี้เลย Help Save the Earth นะคะ เราจะ recycle product ที่เราใช้แล้ว แล้วมัน empty แล้วเนี่ย เราก็สามารถมา drop ได้เลย ซึ่งแคมเปญ Kiehl's ที่นี่นะคะ เขาก็บอกว่าถ้ามา drop ทั้งหมด 10 ตัวเนี่ย สามารถเลือกได้เลยทุกคน travel size เลือกกลับบ้านไปได้อันหนึงเลยนะคะ แล้วก็จะมีตกแต่งด้วยนกอินทรีนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่จอห์น Kiehl's เขาแบบชอบมากนะคะ ซึ่งนี่นะคะเป็นโมเดลของเครื่องบินของเขานะคะ จริงๆแล้วอ่ะเขามันเคยตั้งอยู่ในนี้ด้วยนะ เครื่องบินจริงๆอ่ะแต่ว่าด้วยความที่ร้านนะคะเขาเล็กลงนะคะเขาแบบทำให้ดู comfortable มากขึ้นอ่ะเขาก็เลยตั้งได้แค่โมเดลแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมี corner เล็กนะคะสำหรับคุณผู้ชายด้วยแต่จริงๆแล้วอ่ะ Kiehl's สามารถใช้ได้เป็นยูนิเซ็กเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิง แต่ว่ามันก็จะมีบางตัวที่เขาทำ specially for men นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบตัว shaving อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ประมาณนี้นะคะเขาก็เลยมี corner แบบนี้ให้ค่ะ และสิ่งที่น่ารักมากๆนะทุกคนที่เนี่ยเขามี corner สำหรับน้องหมาเราด้วยนะคะ เอาล่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่กับบาบาร่าค่ะ ซึ่งเขาเป็น Kiehl's Customer Representative ของเรานะคะ สวัสดีค่ะ Hi.
Nice to meet you.
Can you give a little bit introduction about yourself?
Sure. My name is Barbara Delfino. I work here at the Kiehl's flagship location in New York City for 24 years.
อ่ะสำหรับวันนี้นะคะเราอยู่กับ expert ของเรานะคะ ด้าน skincare แล้วเราจะมาถามคำถามที่ทุกคนต้อง concern นั่นเลยอย่างแพรเนี่ย เป็นคนที่มีผิวแห้งนะคะ See, I have dry skin, so any recommend products from Kiehl's that you would recommend for dry skin?
Yes, most definitely. So this is a great daily cleanser for the skin.
So this is the step one cleanser, and then
Our Ultra Facial Toner. Then we have our Ultra Facial Cream.
this is like the basic skincare that everyone should have.
Then we have, of course, our creamy eye treatment with avocado oil. And for drier skin, I definitely recommend our avocado nourishing mask.
Okay, so นั่นนะคะก็เป็นเซตที่บาบาร่าเขาแนะนำสำหรับคนผิวแห้งแบบแพรนะคะแพรเชื่อว่าคนไทยนะคะก็มีหลายๆคนที่มีผิวมันเช่นกัน So what do you recommend for oily skin?
We have our Calendula Deep Cleansing Foaming Wash.
First step for oily skin.
Then you can follow up with the Calendula Herbal Toner.
Really popular in Thailand.
Yeah, it's a great one.
<laughs>
And then to follow up with the Calendula Serum Infused. And then again, like once a week, a good deep pore cleansing mask.
ในวันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณบาบาร่ามาก Thank you so much for your time.
You're welcome. Yeah, my pleasure. Thank you for visiting us.
Do you have anything to say?
Thank you for loving Kiehl's and for the support. And definitely come and visit me here in New York. I would love to visit friends.
Thank you so much, Barbara.
You're welcome.
Nice to meet you.
You're welcome.
Bye.
Bye bye.
<laughs> กลับมาถึงห้องแล้วนะคะทุกคนเราก็จะมาดูแลผิวนะคะด้วย Kiehl's กันค่ะ นี่เลย ซึ่ง product ที่แพรชอบมากนะคะ แล้วก็เอามาในทริปนี้ด้วยนะคะ ก็คือ 2 ตัวนี้ค่ะทุกคน จะมีเป็น Kiehl's Calendula Infused Calming Mask นะคะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ Ultra Facial Cream นะคะ บอกเลยว่าต้องเป็นยาสามัญประจำบ้านที่ติดไว้ทุกคนนะคะ ยิ่งมาอากาศหนาวๆอย่างเงี้ยก็คือแบบพกมาได้เลยเพราะว่าเขาจะช่วยทำให้แบบผิวเราไม่แห้งด้วยนะคะ นี่ ก็เดี๋ยวเราจะทาเป็นตัวนี้นะคะ ทั้งเช้าทั้งเย็นเลยค่ะ ยิ่งช่วงนี้นะคะทุกคนที่นิวยอร์กอากาศก็แบบ 11 องศา มากสุดก็จะ 15 องศาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนตอนกลางคืนก็แบบแทบจะเลขตัวเดียวเลยถึงกับ 6 องศาอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็แบบช่วยได้ดีมากๆ ก็หลังจากที่เราไปเยี่ยมร้าน Kiehl's ที่นิวยอร์กมานะคะ เราก็ได้ตัวนี้มาทุกคนมันเลิศมากเลยอะอันนี้เป็น dry body oil นะคะ ซึ่งมาที่เนี่ยอย่างที่บอกก็คือแบบความอากาศเขาหนาวนะคะ นอกจากเราจะดูแลผิวหน้าเราแล้วเราก็ต้องดูแลผิวกายเราด้วยนะคะ เขาก็จะมาเป็นสเปรย์แบบนี้เลย ทุกคนแล้วดูเนื้อเขาดีคือแบบมันซึมไวมากนะคะ มันเป็น oil ที่แบบไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวแพรจะซื้อมาทาอยู่ที่นี่แหละ เพราะว่าอยู่ทั้งหมดเดือนหนึ่งเราต้องดูแลทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายเรานะคะ เอาล่ะขอจบคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็พาทุกคนมาเยี่ยมร้าน Kiehl's นะคะ สาขาแรกของโลกที่ New York City นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ แล้วก็ใครอยากให้พาไปไหนอีกนะคะ สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ หรือว่ามีตัวไหนอยากสอบถามเกี่ยวกับ Kiehl's นะคะ หรือว่าใครชอบตัวไหนมาแบ่งปันกันได้เลยนะคะ วันนี้ขอไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้านะคะ